เธอเคยมาแล้วยัง
เคยค่ะเพิ่งลาศีลไปวันที่3แล้วก็
ลาไปวันที่3นี้
ค่ะแล้วก็กลับบ้านที่4ค่ะ
แล้วเป็นไง
แล้วก็
เธอไม่ได้ต่างประเทศเหรอ
ไม่อยู่สมุทรปราการนะคะ
ตุลการเนี่ยแล้วเป็นไง
แล้วก็เมื่อคืนนอนไม่หลับ
ตอนกลางคืนเธอนอนไม่หลับ
ค่ะแล้วก็สั่น สั่นใจสั่นตัวสั่น
ตอนนั้นเธอแก้ให้ใคร
สรรพสัตว์นะคะ
สรรพสัตว์เหรอ
ค่ะแล้วก็มีอะไรไต่ตามตัวตามขาเนี่ยแล้วก็เมื่อวานวันที่8ที่9ปวดมากเลย
ปวดเหรอ
ค่ะปวดทั้งตัวปวด
แล้วเธอแก้ให้เขาครบกำหนดได้ป่ะ
ครบค่ะ
แล้วจุดธูปคืนให้เขาป่ะ
หยุดค่ะ
ทุกอย่างครบหมด
ค่ะก็แพนด้าก็พาทำนะคะ
เธอมีบรรพบุรุษตายไปยังมีป่ะ
ก็น่าจะมีนะคะ ถ้าถามว่าบรรพบุรุษก็น่าจะมีนะคะ
มีป่ะเขารักเธอป่ะ
ไม่รู้จักกันเลย
ไม่รู้จักกันปู่ย่าตายายมีป่ะ
ไม่ มีค่ะหลวงพ่อเหตุมาจากว่าที่หนูไปลูกไปที่วัดโพแตงเหนือนะคะแล้วก็มีเด็กๆตามลูกไปจากที่นี่ไปนู่นเลยค่ะเยอะมากเลยพระแม่กวนอิมบอก
เกาะเธอไปเหรอเธอรู้เลยว่ามันไป
ค่ะ ไม่ที่แรกมันหนักๆตัวก็ไปหาพระแม่กวนอิมที่นู่นนะคะ
ห นักตัว
ค่ะแล้วก็มากลับมาก็มาหาหลวงพ่อที่นี่2 ครั้งก็เบาตัว ก็ลาสิกกลับบ้าน
ตอนนี้แสดงว่าผีแถวบ้านเธอเกาะเธอเด็
ไม่รู้ว่าที่ไหนขอนะคะ
เธอก็เป็นคนมีบุญไง
ก็ไปจากนี่ก็เบาๆเพราะกลางคืนนอนไม่หลับค่ะ
ไม่ไปที่ไหนตอนนี้ผีจะตามเธออย่างเดียวเลย
โอ้ยก็แย่หลวงพ่อ
เพราะว่า เขาถือว่าเธอเป็นคนมีบุญเธอรู้แหล่งบุญ เหมือนกับว่าเธอ เป็นคนรู้ว่าที่ไหนมีบ่อน้ำมันมีบ่อเพชรบ่อพลอย
เนี่ยสั่นๆเลยเนี่ย สั่นๆก็
ตอนนี้สั่นอายุป่ะ
สั่นทั้งตัว
เพราะมันก็คงจะบอกว่าก็จริงๆเพราะว่าไม่พึ่งเธอไม่พึ่งใคร
โอ้ยหนูก็ไม่ค่อยว่างหลวงพ่อดูแลแม่อยู่
เธอทำอาชีพอะไร
ดู เย็บผ้าอยู่ว่างแล้วก็ดูแลแม่ติดเตียงด้วยนะคะ
แม่ติดเตียงเหรอแม่อายุเท่าไหร่
ค่ะ 76นะ
76
เนี่ยดู
โง่คงเห็นเธอมีบุญแหละ เธอปฏิบัติที่บ้านนะป่ะ
ก็ปฏิบัติค่ะสวดมนต์
เอาที่ท่านไปแล้วกันมาว่างๆก็มานี่บ่อยๆ ผมก็มาเอาบุญอาวิญญาณทั้งหลายเอาบุญหลวงพ่อไป หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายหิวหายกระหายหายมืดหายบอดหายทุรนทุรายหายจากการทุกข์กายทุกข์ใจ หายจากความโศกเศร้าเสียใจให้โล่งโปร่งสว่างไสวร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอิ่มหนำสำราญมีบุญบารมีสติปัญญา มีโชคมีลาภได้ทำให้เกิดความผาสุกทั้งทางโลกทางธรรมออกจากร่างนี้เบาจากร่างนี้ได้แล้วให้เขาทำมาหากินปลอดภัยให้เขาเจริญรุ่งเรืองให้ร่างนี้มีแต่ความสุขเขาพามาแล้วเอาบุญไปแล้วด้วยกันทั้งคู่อ้าว สาธุอ้าวเบาโล่งเบาบาย เพราะว่าคงเกาะเธอมาอย่างนี้แหละเธอก็ไปไหนไม่ได้หรอก
นี่ ก็ต้องทำยังไงอะหลวงพ่อ
ก็มาเด้
ก็มา
เอามาทำบุญที่นี่มันเป็นแหล่งบุญ
ค่ะรู้อยู่ค่ะแต่ว่าไม่ก็คือมายากคือไม่
อะไรนะ
มายาก
มายาก
อย่าไปคิดว่ายาก
ไม่ใช่มันไม่มี
ถ้าเธอว่าคิดว่ามันเป็นบุญ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่มีคนพามานะคะ
อธิษฐานเอาเดี๋ยวมีคนพามานัดหมายใครกันไป ของดีมันต้องมายาก เข้าใจป่ะ
ลูกก็ไม่ค่อยอยากจะพา
ถ้ามันมาง่ายแสดงว่าของกระจอกของข้างถนน
<laughs> อย่างนั้นนะ
แล้วมายากไงจะได้บุญเยอะ มาง่ายไม่ค่อยได้บุญเท่าไหร่หรอก ยิ่งมีเรื่องแบบว่า ติดขัดจิตใจติดขัดอุปสรรคแต่ว่าข้าจะมาสักอย่างหนึ่งเป็นตายร้ายดีข้าก็จะมาอันนี้พวกนี้จะบุญเยอะ
เพราะว่า
และจะฝ่าฟันอุปสรรคได้เพราะว่าเทวดามันเยอะไง
ค่ะ
ทดลองจิตทดลองใจคนไง
ค่ะ
ว่าปกติมนุษย์เนี่ยนะ พอยากลำบากนิดหน่อยกูไม่เอาละเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวสงกรานต์ค่อยว่ากันปีใหม่ก็เจอหน้ากันมันขาดบุญเข้าใจเปล่า
ค่ะปกติลูกก็ชอบปฏิบัติชอบแต่ว่า คนที่พามาเขาก็ไม่อยากมาเพราะว่าเขาก็ชอบเที่ยวชอบอะไรเด็กๆนะลูกสาวอ่ะ
คนที่พาเธอมาเหรอเขาไม่อยากมา
เขาก็อยากมาอยู่แต่ว่าถ้ามาบ่อยๆก็คือ
เขามาเป็นช่วงๆ
ประมาณอย่างนั้น
ตามโอกาสเขาไม่มีบุญไงเขาไม่ได้คิดและมันไม่มีวิญญาณไปเกาะเขา
แต่ตาม
เอาวิญญาณเกาะเธอวิญญาณทำให้เธอต้องมาเธอก็จะได้บุญเธอได้บุญมากขนาดนี้วิญญาณได้นิดเดียว
ใช่ ประมาณนั้นนะคะ
วิญญาณมันก็เลยยังพ้นทุกข์และเธอจะได้บุญมากมายต่อไปชีวิตจะดีขึ้น เข้าใจป่ะ
หลวงพ่อแล้ว
อย่าไปคิดอะไรมาก
เอาอันนี้หัวให้สติปัญญามันกลับมามันเบลอหมดเลยนะพ่อ
ตอนนี้เบอร์อยู่เหรอ
ค่ะเบลอมากเลย
เบอร์ตั้งกี่วันละ
ก็ตั้งแต่กลับไปถึงบ้านนะคะ
อาพุทธังโล่งธัมมังโล่งสังฆังโล่งโปร่งเบาวิญญาณใดๆที่มืดบอดที่มืดทึบที่
ค่ะ
ไม่มี สติไม่มีปัญญาที่เชื่องช้าก็ขอให้โล่งโปร่งเบามีความคิดว่องไวมีจิตใจเข้มแข็งให้มี สมองความจำที่ดีเยี่ยมให้ได้มีธรรมะเกิดขึ้นพุทธังเบาสังฆังธัมมังเบาสังฆังเบาโล่งโปร่งสว่างไสวณการบัดนี้เถิน เดี๋ยวเธอก็โชคดีแล้วเดี๋ยวเธอกลับไปเธอก็โชคดีอีก
สาธุค่ะหลวงพ่อ
เข้าใจเปล่ามานี่นะดูเหมือนไม่มีอะไรเว้ย แต่กลับไปแล้ว มันดีขึ้น มันดีโดยอะไรก็ไม่รู้แต่มันต้องดีขึ้น เข้าใจป่ะเทวดาเขาจะไปติปให้ <laughs> นึกภาพป่ะเขาจะไปแบบชดเชยให้
สาธุค่ะหลวงพ่อ
ดีละเบายังหัวสมอง
ก็เบาของพ่อเอาแบบขาด้วยไหมเพราะว่า
เอาขาด้วยครับ
มันเขาวิ่งตามขาตามตอน
ตอนนี้วิ่งอยู่ป่ะ
นี้ไม่วิ่งค่ะ
มันไปแล้วมันไม่วิ่งเรื่องอะไรหรอกมันได้บุญแล้วมันก็ไปแล้วจะวิ่งทำไม
อยู่กับ
มันต้องการให้เธอพามันมา
ให้อยู่กับหลวงพ่ออย่าไปอย่าตามไปด้วยอีกนะ
ถ้าเธอโล่งโปร่งเธอก็ไม่มา ไม่มามันก็ไม่ได้บุญแล้วเธอก็ไม่ได้บุญ บางทีมันอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเธอให้เธอ มาวัดมาวามาเอาบุญเอากุศลมากมาย
แต่ก็ใส่บาตรทุกวันอยู่นะคะตอนเช้า
มันไม่ พูดง่ายมันไม่ใช่แหล่ง
ไม่แรง
มันไม่ใช่แหล่งแบบว่าต้นกำเนิดอันนี้มันเป็นแหล่งต้นกำเนิดของ
ค่ะค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าใจเปล่า
ค่ะเข้าใจค่ะ
เธอซื้อทองก็ต้องไปซื้อเยาวราชเว้ยเธอจะไปซื้อข้างถนนได้ไงเข้าใจป่ะ
ค่ะ
มันจะไม่มีของแท้ไม่มีของปลอม
ได้ของเจ ซื้อของเจใช่ไหมคะ
ใช่ของจริงต้องของดีต้องแหล่งกำเนิด เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วอย่าไปบ่นมาก ไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวถวายเรื่องถวายตั้ง ศาลาปฏิบัติ
วิญญาณทั้งหลายบิดามารดาพ่อคำปน สีอะไรวะสีบุผา พ่อทองสุขมีสี บรรดาบรรพบุรุษญาติโยมทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหมดทั้งสิ้นให้มามีส่วนบุญส่วนกุศลให้มีความผาสุกประทานพรให้ ญาติโยมที่ได้ตั้งใจทำในครั้งนี้ได้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภมีบุญบารมีสติปัญญาแข็งแรงพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถินไปได้ มาแล้วเดี๋ยวก็ดีเองเอาน้ำมนต์ไปกินเยอะๆเอาไปพรมที่บ้านด้วย ว่ามา